โอเคค่ะ คราวนี้ต่อจากคราวที่แล้วนะคะ ที่ว่าเราได้เลือกหมอนวดเนาะ โดยคนที่เราเลือกก็คือบราวน์นะคะ เอ่อ มาต่อกันเลยนะคะ ก็ ทารานะคะ ทาราบอกว่าตอนนี้ได้เตรียมห้องให้เรียบร้อยแล้ว คุณพร้อมหรือยังคะ
Hmm?
เราไปกันเลยหรือเปล่า
Right.
โอเคครับบอส
Wh- whoa.
โอ้โห ห้อง เดี๋ยวขอดู โอเค ก็ลักษณะห้องก็คล้ายๆกับสปาทั่วไปนะคะ มีเตียง มีพวกเครื่องประทินเนาะ อาจจะมีธูปอะไรอย่างเงี้ย มีรูปภาพ โอเค ก็โอ้โห ในห้องเนี่ยนะ ดูเรียบร้อยมากเลย มีกลิ่นที่หอม แล้ว อ๋อ ในห้องเนี้ยกลิ่นอะค่อนข้างแรง กลิ่นหอมอะค่อนข้างแรงกว่าในล็อบบี้
Actually.
กลิ่นพวกนั้นอะนะ มาจาก เอ่อ เทียนที่ทางมิสทาราเนี่ยได้ทำขึ้นมา มันเนี่ยนะ เกี่ยวกับเรื่อง aroma therapy นั่นแหละ กลิ่นเป็นกลิ่นเกี่ยวกับ aroma therapy โทโมกิบอกว่า
Phew.
โอ้ ผมคิดว่ามัน work มากนะครับ ตอนเนี้ยเขาอ่ะ ผมอ่ะรู้สึก relax แล้ว
Excellent.
เออ ฉันคิด เออ ฉันดีใจนะที่นายชอบมันนะ
<laughs>
แต่อันนี้มันดูแปลกๆมากเลยนะ
I see.
ฉันรู้ว่านายคิดอะไรอยู่ คุณเป็นบอสของผม แล้วคุณกำลังที่จะให้บริการกับผมเนี่ยนะ
Actually.
โทโมกิ ในสถานที่นี้นะ ลูกค้าก็คือบอส พยายามอย่าคิดว่าเราอะทำงานอยู่ที่ออฟฟิศเดียวกันสิ
Well.
อืม แต่มันเป็นไปได้ยากมากเลยนะครับ ที่ออฟฟิศเนี่ย ทุกคนอะ เอ่อ เหมือนกับว่ามองดูคุณอยู่ก็คือเหมือนกับว่าได้ต้องทำตามคุณ รวมถึงผมด้วย
Hmm?
แต่ว่านอกจากว่าการที่ฉันเป็นบอสของเธอแล้วอะ ฉันไม่ได้เป็นเพื่อนของนายเลยนะ
But, boss.
บอสครับ
Still.
ถ้าอย่างนั้นอ่ะก็ลองมองว่าฉันเป็นเพื่อนของนายระหว่างที่เราอยู่สถานที่นี้สิ
Well...
ผมคิดว่าทางออกนั้นน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะ ฮะ
How about this?
ทำไมนายถึงไม่ถอดเสื้อออกล่ะ เราจะได้เริ่มกันเลย
Huh?
ฮะ ต้องถอดเสื้อเหรอครับ
I see.
นายก็สามารถนาย you can leave your underwear on นายก็ใส่แค่ได้แค่กกนของนายอะ
Sh- sure.
โอเคครับ
Here you go.
เริ่มกันเลยมา
<sighs>
กำลังถอดเสื้อออกต่อหน้าบอสของเขาเออโอกาสที่ฉันจะได้รับการโปรโมทเนี่ย น่าจะถูกทิ้งลงไปเลยนะเนี่ย
Huh?
โอ้ฉันไม่คิดเลยนะว่านายจะมีร่างกายที่ดูดีขนาดนี้อ่ะ คุณก็เหมือนกันนะคะ อะไรเนี่ย นี่ฉันพูดอะไรออกไปอ่ะ โทกี่หน้าแดงด้วยค่ะ นี่ขนาดว่าเขาใส่เสื้อโดยที่แค่เปิดแค่ครึ่งเดียวนะ ฉันเนี่ยยังรู้สึกไปด้วยเลยอ่ะ แต่ว่า อะไรนะ กล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อหน้าท้องของเขาเนี่ยนะ มันอะดึงดูดความสนใจของฉันมากเลยอ่ะ ฉันอะพยายามที่จะแอบมอง ฉันก็คือเหมือนกับว่าฉันอะบอกได้เลยนะว่าร่างกายของเขาอะเหมือนกับแบบถูกถูกบิวมาอย่างดีเลยอะ
Are you all right?
นายดูแลประหม่าเลยนะ โอเคหรือเปล่า
Y- yeah.
<laughs> โอเคครับ <laughs> ฉันเนี่ยนะเหมือนกับแบบปกติอะที่จะเจอบอสก็เจอในแบบว่าในรูปแบบที่แบบแต่งตัวแบบเหมือนแบบ full business คือเหมือนดูอย่างเป็นทางการเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในชีวิตฉันอะเนี่ยนะไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมองเห็นบอสในในลักษณะที่เป็นแบบนี้
Hmm.
นายเนี่ยนะเหมือนกับว่านายต้องการ เอ่อ นายต้องการที่จะเหมือนแบบมีเวลาส่วนตัวของนาย ตอนนี้ลักษณะของนายเหมือนกับนายเหนื่อยเต็มทีแล้วก็มีความเครียดมากๆ มา มาทางนี้ มา นอนลงที่เตียงนี้นะครับ ฉันอะจะเริ่มให้การบริการกับนาย
Hmm.
โอ้ เตียงนี้มันนุ่มมากเลยครับ แล้วก็ตัวเนื้อผ้าเนี่ยกลิ่นดีมากๆเลย
Right.
ผมพร้อมแล้วครับบอส เออ เสียงกรอบแกรบ
Are you all right?
มันเจ็บหรือเปล่า
Y- yeah.
ก็เกือบๆอะฮะ ค่อนข้างครับ เขาเนี่ยนะใช้ข้อศอกของเขาอะกดมาที่หลังของฉัน ฉันอะรู้สึกได้ถึงน้ำหนักตัวของเขา ได้ถึงน้ำหนักที่อยู่ในแขนของเขา เดี๋ยวมันจะดีขึ้นแหละ เนี่ยนะ สไตล์แบบนี้นะ เขาเรียกว่า Deep Tissue Massage ด้วยชื่อของมันที่บอกเนี่ยนะ จุดประสงค์ของมันเนี่ยนะ ก็คือการที่ เหมือนกับว่า ไอตัวกล้ามเนื้อค่ะ มันอยู่ ที่อยู่ข้างใต้เราเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกับแบบว่ามันต้องการที่จะแบบเหมือนกดจุด เหมือนเป็นการนวดกดจุดอะไรประมาณนี้นะคะ คนที่ เลิก คนที่เหมือนกับว่ามีมีปัญหาเรื่องเรื่องการขยับเหมือนแบบน่าจะแบบปวดเมื่อยหรืออะไรอย่างนี้ป่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ค่อนข้างจะมาที่เนี่ยมามาทำแบบนี้มากกว่า มีให้เลือก Technical as always you are so knowledgeable you really are a professional อันแรกก็คือมันแบบ เทคนิคอีกแล้วมันแบบน่าไปเป็นประจำวันดูไม่ค่อยดีไหม คุณดูมีความรู้มากๆเลย คุณดูคุณ คือ professional จริงๆอะไรเงี้ย
Well.
เอ่ม ฉันก็คือเรียนมา แล้วก็เหมือนกับว่าได้ ฉันเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้มานานแล้ว ฉันคิดว่า ฉันคิดว่าคุณน่าจะบอกได้ว่ามันเหมือนกับแบบการพัฒนาเนี่ยมันเกิดจากการที่ฉันมี passion
Uh.
แต่ว่าบอสครับ อะไรที่นำพาบอสมามาในเรื่องนี้ได้ มันดูเหมือนแบบมันแตกต่างมากๆกับการทำงานแบงค์เลยอะกับที่แบงค์เลย
Hmm.
จริงๆเนี่ยนะคือการที่ว่าฉันให้บริการเกี่ยวกับคนอื่นด้วย การนวดของฉันเนี่ย มันก็เหมือนกับเป็นการพัฒนาตัวเองเหรอไม่รู้อะมั่วนะคะ ฉันอะรู้สึกชื่นชอบมากเลยการที่ลูกค้าของฉันอะ ออกไปจากที่นี่แล้วเหมือนแบบรู้สึกแบบ renew นะคะเหมือนเหมือนเป็นคนใหม่ I have never thought that you were you were that type ผมไม่เคยคิดเลยครับว่าบอสเป็นคนแบบนี้ โอ้ผมคิดว่ามันน่าชื่นชมมากๆเลย หรือ ผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องอื่น ชมหน่อยไหมชมหน่อยเถอะ เราต้องแบบ positive thinking
Well.
ผมไม่เคยเห็นด้านนี้ของบอสเลยครับ ผมคิดว่า เอ่อบอสอะน่าจะเป็นคนที่แบบ noble person คืออะไรอะ
What?
noble noble คืออะไรอะ You have a way with words Tomoki
<laughs>
ตอนนี้อะฉันเริ่มรู้สึกประหม่าแล้ว
Hmm.
แต่ว่าดูเหมือนว่านายอะนะค่อนข้างตื่นตัวมากๆเลยอะระหว่างที่นายอะอยู่ในพื้นที่นี้ โอ้โหบอสเริ่มเหงื่อตก เอ่อให้ฉันลองใช้กำลังมากขึ้นอีกนิดสิ เดี๋ยวฉันจะกดมากขึ้นกว่านี้
Uh.
เออ เสียงกรอบแกรบมากๆนะคะ
Go on.
หายใจเข้าลึกๆ
Hmm.
เออ เสียงกรอบแกรบเกินไปไหมอ่ะ
Excellent.
ดีมาก
Wh- whoa.
โอ้โห ตรงจุดๆนี้ แบบว่าบอสเราน่าจะกดตรงจุดที่แบบนั่นนะคะ โอ้ ตอนนี้ ผมคิดว่ามันโอเคแล้วครับ
Actually.
เออมันมีประสิทธิภาพที่ดีเลย จริงๆอันเนี้ยนะ มันอะมีประสิทธิภาพ มันเหมือนแบบมันเกิดผลที่ดีเลยกับคนอะที่เคยเจ็บป่วยมาก่อน injure เหมือนได้รับบาดเจ็บมาก่อน เหมือนยังไงนะครับ อันนี้คืออะไรคะ Won't it make it worse มันจะไม่ทำให้บาดเจ็บหรอครับ Like how นะ
Well.
ก็
Hmm.
มันดีสำหรับ เอ่อ คนที่เหมือนกับบาดเจ็บมานาน ได้แบบ ก็คือเหมือนกับแบบคนที่เคยได้รับบาดเจ็บมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆอะนะ จุดประสงค์การการนวดของสไตล์เนี้ยนะ คือการเทนดอน แล้วก็เหมือนการนวดกดจุดต่างๆ กดจุดที่เชื่อม ระหว่างจุดต่างๆ เนี่ยนะการจริงๆแล้วอ่ะมานะช่วยให้ อ่าให้คนอ่ะนะฟื้นฟูร่างกายได้เร็วจากการเจ็บป่วย จากการปวด โอ้ ผม ผมน่าจะมองบอส ได้อย่าง แบบว่า ผมจะมองบอสเหมือนอย่างเดิมไม่ได้แล้วแน่ๆเลย
<laughs>
ฮ่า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 ทำไมล่ะ ฉันเนี่ยนะก็คือฉันคนเดิมที่อยู่ที่ออฟฟิศนี่แหละ Just minus the work ก็คือการทำงาน ก็คือทำงานไปเรื่อย
Huh?
ๆ นั่นแหละครับ จุดประสงค์ จุดสำคัญเลย ทุกๆสิ่งที่คุณอยู่ที่ออฟฟิศก็คือการทำงาน คุณไม่เคยออกมาข้างนอกที่จะทานอาหารกลางวัน หรือรับประทานอาหารเย็นกับพวกเราเลย
Actually.
นายก็รู้ ว่า แบบสมบัติว่าลูกน้องของฉันทั้งหมดเนี่ย นายน่ะคือคนเดียวเลยนะ ที่ว่าสามารถทอสามารถพูดกับฉันแบบปกติได้
Thank you.
ฉันรู้สึกขอบคุณมากๆเลย ก็คือตอบว่า you should try being นะคุณควรน่าจะดูให้เหมือนแบบยุ่งน้อยกว่านี้ คุณควรที่จะแบบว่าเหมือนกับแบบให้ลองขี้เกียจลงกันนี้นิดนึง คุณน่าที่จะเหมือนกับแบบว่า เหมือนเข้าสังคมมากขึ้นกว่านี้หน่อย เข้าสังคมไหม Less busy ไหม Less busy ดีกว่า ฉันก็คิดว่าฉันควรนะ แต่ว่าตอนนี้มันน่าจะเป็นไปไม่ได้เลยในในเวลานี้
<sighs>
เฮ้ย จะสิบห้านาทีแล้วเราหยุดแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย